ข้าพเจ้าเตปิตะกะโคสิกา เด็กหญิงธิดารัตน์ทิพย์เจริญ เป็นผู้ทำหน้าที่สาธยายธรรมจากพระไตรปิฎกก่อนเทศนาดังนี้ พระไตรปิฎกเล่มที่สิบห้า พระสุตตันตปิฎกเล่มที่เจ็ด ฉบับมหาจุฬา สังยุตตนิกาย สคาถวรรค ณชีรติสูตร ว่าด้วยสิ่งที่ไม่ทรุดโทรม เทวดาทูลถามว่า อะไรเล่าย่อมทรุดโทรม อะไรเล่าย่อมไม่ทรุดโทรม อะไรเล่าท่านเรียกว่าทางผิด อะไรเล่าเป็นอันตรายต่อธรรม อะไรเล่าสิ้นไปตามคืนและวัน อะไรเล่าเป็นมลทินของพรหมจรรย์ อะไรเล่ามิใช่น้ำแต่เป็นเครื่องชำระล้าง ในโลกมีช่องกี่ช่องที่จิตตั้งอยู่ไม่ได้ ข้าพระองค์มาเพื่อทูลถามพระผู้มีพระภาคว่าจะรู้ข้อความนั้นได้อย่างไร พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า รูปของสัตว์ทั้งหลายย่อมทรุดโทรม ชื่อและโคตรย่อมไม่ทรุดโทรม ราคะท่านเรียกว่าทางผิด ความโลภเป็นอันตรายต่อธรรม วัยสิ้นไปตามคืนและวัน หญิงเป็นมลทินของพรหมจรรย์ หมู่สัตว์นี้ข้องอยู่ในหญิงนั่น ตบะและพรหมจรรย์นั้นมิใช่น้ำ แต่เป็นเครื่องชำระล้าง ในโลกมีช่องอยู่หกช่องที่จิตตั้งอยู่ไม่ได้ คือ ความเกียจคร้านหนึ่ง ความประมาทหนึ่ง ความไม่ขยันหนึ่ง ความไม่สำรวมหนึ่ง ความมักหลับหนึ่ง ความอ้างเหลดไม่ทำงานหนึ่ง พึงเว้นช่องทั้งหกเสีย โดยประการทั้งปวงเถิด นชีรติสูตรที่หก จบ อิสรสูตร ว่าด้วยความเป็นใหญ่ เทวดาทูลถามว่า อะไรเล่าเป็นใหญ่ในโลก อะไรเล่าเป็นสิ่งสูงสุดบรรดาพันธะทั้งหลาย อะไรเล่าเป็นดังสนิมสัตราในโลก อะไรเล่าเป็นเสนียดจันไรในโลก ใครนำของไปย่อมถูกห้าม แต่ใครนำของไปกลับเป็นที่รัก ใครมาบ่อยๆ บัณฑิตย่อมยินดี พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า อำนาจเป็นใหญ่ในโลก หญิงเป็นสิ่งสูงสุดบรรดาพันธะทั้งหลาย ความโกรธเป็นดังสนิมสัตราในโลก พวกโจรเป็นเสนียดจันไรในโลก โจรนำของไปย่อมถูกห้าม แต่สมณะนำของไปกลับเป็นที่รัก สมณะมาบ่อยๆ บัณฑิตย่อมยินดี อิสรสูตรที่เจ็ดจบ ปัจโชตสูตรว่าด้วยแสงสว่าง เทวดาทูลถามว่า อะไรเล่าเป็นแสงสว่างในโลก อะไรเล่าเป็นธรรมเครื่องตื่นอยู่ในโลก อะไรเล่าเป็นสหายในการทำงานของผู้เป็นอยู่ อะไรเล่าเป็นเครื่องสืบต่อชีวิตของเขา อะไรเล่าย่อมเลี้ยงบุคคลผู้เกียจคร้านและไม่เกียจคร้าน ดุจมารดาเลี้ยงดูบุตร หมู่สัตว์ที่มีชีวิตอยู่บนแผ่นดิน อาศัยอะไรเลี้ยงชีพ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก สติเป็นธรรมเครื่องตื่นอยู่ในโลก ฝูงโคเป็นสหายในการทำงานของผู้เป็นอยู่ ไถเป็นเครื่องสืบต่อชีวิตของเขา ฝนย่อมเลี้ยงบุคคลผู้เกียจคร้านและไม่เกียจคร้าน ดุจมารดาเลี้ยงดูบุตร หมู่สัตว์ที่มีชีวิตอยู่บนแผ่นดิน อาศัยฝนเลี้ยงชีพ ปัจโชตสูตรที่สิบจบ ท้ายที่สุดนี้ ขออานิสงส์แห่งการตั้งใจสดับพระไตรปิฎกจงบังเกิดเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล แด่สาธุชนทุกท่านดังนี้ ขอเดชะ พระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ เจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐาน ขอเดชะพระธรรมรัตน์กำจัดพาล ให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัย ขอเดชะพระสังฆรัตน์กำจัดโรค ให้เสื่อมโศกสืบชนจนสมไข ขอเดชะพระไตรรัตน์กำจัดภัย เจริญชัยเจริญสุขทุกท่านเทอญ นมัสการพระคุณเจ้า ธรรมสวัสดีเจ้าค่ะ
พนม